สอบถามผู้รู้ครับ อันพอดีอัน ติดไอ้มันติดนะ เจาะอันบ่อบาดาลครับ เจาะไว้ประมาณสักเท่าไหร่นะเกือบ แปดเดือนแล้วครับนี่เกือบแปดเดือนแล้วนะครับพอท่านได้ใส่พอดี มีธุระนะครับมีธุระสำคัญก็เลยบ่ได้ท่านได้ใส่พี่น้องนะครับอยากถามมา มันสิตันมันสิหยังบ่เสียเด้พี่น้อง นะครับมันจะตันจะอะไรไหมนะครับบ่อนี้ประมาณหกนิ้วครับนี่ บ่อใหญ่เด้อพี่น้องหกนิ้วน่าจะใหญ่สุดแล้ว นะครับเจาะลงไปประมาณสักสี่สิบแปด สี่สิบแปดห้าสิบเมตรเอาห้าสิบเมตร ประมาณห้าสิบเมตรครับเนี่ย นะครับ อยากจะสอบถามมันสิตันบ่พี่น้อง นะครับท่านผู้รู้ช่วยตอบหน่อยนะครับมันจะตันไหม ขุดลึกอยู่นะครับนี่ ถึงประมาณชั้นดินแดงดินดาน ก็ว่ากันไปนะครับ กำลังสิว่าไปไปซื้อมาติดครับนี่เดือนหน้านี่ครับเมษาพฤษภานี่แหละ นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากแนะนำนะครับติดขนาดใดกะ ลองคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับช่างผู้ชำนาญงานนะครับ นี่ครับเสียง โลโลโลอ่ะ มีเสียงสะท้อนขึ้นมาอยู่พี่น้องนะครับ นะครับตบไปกับน้ำน้ำน้ำอยู่นะครับ ที่ตันบ่เสยเด้เอาขอบคุณครับขอบคุณกับทุกคำแนะนำเลยครับครับพี่น้องครับ